มาครับทุกท่าน ใช้เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ สวยหล่อกันมากๆเชิญครับเชิญครับ สวยงามนะ นี่เลยฮะกับความยิ่งใหญ่ของการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนที่ King Power รางน้ำครับ ส่งเสียงดังๆมาให้กับศิลปินทุกคนบนเวทีเลย Let's hear it for our special guest on this very stage. 是不是很美？是不是很美？是不是很帅？หล่อสวยกันทุกคนครับวันนี้ ขอบพระคุณครับ มาครับวันนี้สัมภาษณ์กันหน่อย สวัสดีครับพี่ตูนครับเบกกี้สวัสดีครับพี่ใหม่สวัสดีครับไบเบิ้ลพี่เจสวัสดีครับโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างครับ เอาความรู้สึกตอนนี้ก็เลยแต่นี่คือเมื่อกี้แบบได้เห็นจากหน้าจอแล้วก็ได้เห็นสดๆสวยหล่อกันมากๆจริงๆสวยหล่อไหมทุกคน ทางผู้ทรงอิทธิฤทธิ์นะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าวันนี้ตรงธีมมากๆเลยค่ะ นี่พามาด้วยตัวหนึง
นี่
ก็อยากจะทักทายแฟนๆ ตรงนี้นะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ต้าเจี้ยหาวนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักว่าชื่อใหม่นะคะ
ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะจุดนี้
น่าจะไม่มีใครรู้จักจริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้ค่ะ
ไม่จริงอุ้ย
ก็ไม่ชอบใส่ชุดจีน
โอ้สวยมาก
ชอบ
ในชุดจีนสวยมากวันนี้ปรบมือให้กับพี่ใหม่ด้วยครับ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยพี่ตูนครับ ก็เป็นอีกคนที่ไม่ค่อยได้เห็นในลุคนี้นะพี่ตูน
น่าจะอาวุโสที่สุด ดีใจมากที่ได้
<laughs> รุ่นรุ่นฮะรุ่นรุ่น
รุ่นเดียวกัน
ครับผม
ผมเป็นรุ่นน้องด้วยซ้ำ
รุ่นน้องได้ซ้าใช่แล้วครับพี่ตูน
ก็จริงๆเป็นเกียรติมากเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าได้ได้ทำอะไรแบบนี้มัน ความเป็นเรามันก็ได้ ปีใหม่เนาะ
ครับ
มันก็อาจจะต้องทำอะไรใหม่ๆผมไม่เคยแต่งตัว แบบนี้เลยในชีวิตมาก่อน
ว้าว
แล้วเรารู้สึกว่า
เท่มาก
ก็ขออนุญาตรับไว้ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะไม่จริงว่า
ใครว่าพี่ตูนเท่ส่งเสียงหน่อยแล้ว Chinese New Year look
ก็แต่พอแต่งไปเรื่อยๆก็คิดว่า เออก็สนุกดีแล้วตอบแม่เชียร์แต่งตัวแบบนี้ไปคอนเสิร์ต
แต่งตัวแบบนี้เป็นความสนุกปกติ
แล้ว
เอาค่ะจะเอาไปดูได้ค่ะได้
น้องใหม่จะไปเชียร์ใช่ไหม
เมื่อกี้ feel ได้มากเมื่อกี้หนูยืนข้างตูนได้เลย
โอเคขอบคุณ
สักคอนเสิร์ต
ถ้าถ้าพี่ตูนใส่ไปงั้นพี่ใหม่จะใส่ไปเดินตลาดเลยนะฮะใส่ชุดนี้เลยนะฮะ
ขอบคุณ
แน่นอน หนูจะเอานี่ไปด้วย
เอาไปด้วยเลยนะขอบคุณพี่ตูนนะครับ
มาก